ชามนี้จะ สี่สิบห้า หรือว่าจะ 500 ก็ขึ้นอยู่ที่คุณ แต่เพราะอะไรนะเหรอ เพราะร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวล็อกล้อ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เด่นในย่านเตาปูน แต่ถ้าไม่อยากจ่ายแพงก็ไปจอดรถที่ตลาดเตาปูนแล้วเดินออกมา วันนี้ผมมีคนนำทาง แต่เดี๋ยวก่อน ร้านมันอยู่ทางซ้าย คนนำทางพาไปมั่วซะแล้ว เดินมาเรื่อยๆก็จะถึงร้านนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดี ถ้าจอดสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วโดนล็อกล้อแน่นอน ที่ร้านจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ชามแรกผมเปิดด้วยบะหมี่แห้ง ขนาดกำลังพอกินเส้นบะหมี่เด้งๆดูน่ากินเลยทีเดียวครับ
กิน
ส่วนเครื่องเขาจะมีเป็นหมูแดง อันนี้เป็นหมูเด้ง ลูกชิ้นหมูแล้วก็เกี๊ยวนะครับ น้ำมันเจียวของที่นี่หอมเลยครับ ในน้ำมันเจียวจะมีกากหมูมาด้วย พอคลุกเข้ากับเส้นบะหมี่แล้วมันกินแล้วมันหอมอร่อยมากๆเลย ส่วนลูกชิ้นหมูกับตัวหมูเด้งของเขาก็อร่อยใช้ได้เลยครับ หมูแดงก็อร่อย โดยรวมถือว่ารสชาติดีเลยครับ ชามนี้เป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำของแฟนผม ตัวถั่วกับพริกน้ำส้มของเขาจะหอมเลยนะครับ แล้วเวลาเส้นเล็กเนี่ยกินแบบแห้งแล้วเป็นต้มยำเครื่องปรุงจะกรอบกับตัวเส้น
เนี่ย
กินเข้าไปแล้วอร่อยดีมากๆเลยครับ กินเพลินเลย อร่อยถูกใจสาวๆ และชามที่สองที่ผมเบิ้ลก็คือเส้นใหญ่แห้งต้มยำ เดี๋ยวนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวจะมีเส้นใหญ่สองประเภท แบบที่เป็นแป้งๆแบบนี้ กับแบบที่เป็นใสๆเด้งๆหน่อย ผมชอบแบบเป็นแป้งๆแบบนี้มากกว่าครับ แล้วพอเห็นร้านนี้เป็นแบบนี้เนี่ย เห็นแล้วใจละลายเลย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมร้านนี้คนกินเยอะ อย่างแรกเลยคือรสชาติของเขาอร่อย ต้มยำปรุงมาได้ครบรสเลย ตัวเครื่องต่างๆของเขาก็อร่อยครับ กินเพลินๆ ส่วนอีกข้อคือราคาไม่แพงเทียบกับปริมาณและรสชาติ
เมื่อเทียบ
ผมถือว่าโอเคมากๆเลยครับ และถ้าใครอยากจะมาลองร้านนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวล็อกล้อ ร้านจะอยู่ริมถนนประชาชื่น ฝั่งตรงข้ามกับโลตัสเตาปูน ร้านอยู่ทุกวันอาทิตย์
ร้าน
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มหน้าร้านจะเป็นป้ายรถเมล์
หน้า
ถ้าจะมาจอดอาจโดนล็อกล้อได้นะครับ แนะนำไปจอดที่ตลาดเตาปูนแล้วเดินออกมาเสียค่าจอดรถนะ
มา
แล้วมาลองกันนะครับ